มาช่วยเติมฝันปันน้ำใจ ร่วมช่วยเติมฝันปัน
ท่านผู้ชมครับบ่อยครั้งนะครับที่ความมุ่งมั่นในสิ่งที่เรารักกับการดูแลคนที่เรารักก็เป็นสิ่งเดียวกันครับ ช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือBAMวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับชีวิตของสาวน้อยนักมวยหญิงที่ชื่อว่าน้องฟิล์มนะครับ นอกจากเธอจะมีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมมวยแล้วเธอยังมีความภาคภูมิใจนะครับที่เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการชกมวยเธอได้นำมามอบให้กับคุณแม่ของเธอครับ
ชื่อเด็กหญิงสาลินีพันใหญ่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องฟิล์มค่ะ เป็นนักมวยสมัครเล่นค่ะ แพ้5ชนะ18ค่ะ <laughs> ชอบค่ะ เห็นน้องไปชกมวยก่อนค่ะ ก็อยากลองบ้าง ไฟแรกก็ได้ประมาณ300ค่ะ ก็ให้แม่เก็บไว้ค่ะ แม่ทำงานคนเดียวค่ะ ไม่มีใครช่วยแม่ รู้สึกสงสารแม่ค่ะ
ครั้งแรกก็300เอาให้แม่หมด รู้สึกสงสารเขานะเขาสู้ชีวิต บอกให้เขาหยุดเขาก็ไม่หยุดเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกแม่ไม่เจ็บ เขาทนได้ พอเห็นเขาเจ็บแม่ก็เจ็บด้วย
และเพื่อเป็นการสนับสนุนคนสู้ชีวิตนะครับรายการเติมฝันปันน้ำใจกับBAMปีที่8จึงร่วมสมทบทุนการศึกษาให้กับน้องฟิล์ม และถ้าหากว่าท่านผู้ชมต้องการร่วมสนับสนุนเด็กดีก็สามารถติดต่อได้ที่เลขบัญชีด้านล่างนี้นะครับ
น้องฟิล์มไปชกไฟนี้ขอให้น้องฟิล์มชนะนะลูก แม่เป็นกำลังใจให้อยู่ข้างเวที
มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่า